สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับในเกม Roblox นั่นเองตอนนี้เราก็อยู่ใน map ฮีโร่กู้โลกนั่นเอง หลังจากที่เราไม่สามารถปกป้องยูเรเนียมเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าเราก็จับคนร้ายมาได้ก็ถือว่าภารกิจประสบผลสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเราจับตัวคนร้ายไม่ให้ไปก่อการจลาจลเพิ่ม แล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดกันที่ไหนอีกเราก็ต้องไปติดตามดูกันเลยผมเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าที่ศูนย์บัญชาการของเราเนี่ยมีคุกขังเหล่าร้ายด้วยนี่เป็นคุกขังเหล่าร้ายโดยเฉพาะเลยนะถ้าเกิดว่าเราเอาเหล่าร้ายเนี่ยไปขังในคุกธรรมดาเนี่ยน่าจะแหกกรงหนีมาได้เพราะนี่เป็นอาชญากรที่แบบว่าพิเศษมากเลย นี่ไอหัวถังคิดว่าเจ้านายจะมาช่วยพวกเราหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้านายทำภารกิจสำเร็จขึ้นมาล่ะแล้วเจ้านายต้องระเบิดเมืองนี้เนี่ยเราจะรอดไหมเนี่ยเงินเดือนฉันยังไม่ได้เลย มาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นที่ไหนไปรับภารกิจกัน แงบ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  ดูเหมือนว่าเจ้าไดนาโมเนี่ยได้ขโมยเทคโนโลยีเอเลี่ยนต่างดาวจากพิพิธภัณฑ์ Roblox ใครมันบังอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยต้องรีบไปหยุดก่อนที่มันจะสายเกินไปเหมือนเมื่อวานที่เราโมแต่อ่านโอเคไปอย่ามัวแต่อ่านเลยไป ดูเหมือนว่ารอบนี้เราจะได้เลือกฮีโร่ครบทุกตัวเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นนี้ดีกว่า Kinetic นั่นเองเขาบอกว่าเนี่ย Kinetic เนี่ยสามารถยกสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็เหวี่ยงมันไปได้แล้วก็ Infiltration ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆได้ Ultimate เลยก็คือ อะไรเนี่ย Lift himself เหมือนจะยกตัวเองแล้วก็ Cross Combat คือน่าจะทุ่มลงมาประมาณนี้ไหนลองเล่นหน่อยสิเงียบ เราจะเรียกมันว่าไอ้หนุ่มพลังจิต จิบระบบขนส่งไม่ค่อยดีอีกแล้ว อบ เมื่อกี้เดินแบบว่านิ่งมากนี่อะไรเนี่ยสุสานของคิงสตุดดัมคามุนนะครับเปิดแล้วแปลว่า เดี๋ยวเหมือนว่ามีใครกำลังจะไปที่พิพิธภัณฑ์นะ โอ้โหเป็นโจรที่ดูธรรมดามากเลยเดี๋ยวโอ้โห ดูเหมือนว่า <laughs> นี่จะเป็นโจรแหกคุกกันไหมเนี่ย เอ้ยทางนี้ใครให้ผ่านใครให้ผ่านเอ้ยลุมมันลุมกระทืบมันเลยเดี๋ยวเราลองใช้พลังดีกว่ามันจะเป็นยังไงนี่ อ๋อเดี๋ยวอ๋อมันยกเวียงใส่สินี่โอ้โห ไอหนุ่มพลังจิตจริงๆด้วยเดี๋ยวยกมันยกคนไม่ได้ยกสิ่งของได้อะป้างป้าง เดี๋ยวเราวิ่งไม่ได้วะทำไงดีวะเนี่ยยกรถได้ไหมรถ โอ้ยรถคนจะหนักเกินไปเอาถุงขยะไปละกันนี่พวกแกต้องเจอพลังถุงขยะนี่โอ้โห ใครมันปาถุงขยะใส่ฉันเนี่ยเดี๋ยวถังขยะก็ใช้ได้หยิบโอ้โห เหมือนว่าเราจะยกได้ทีเดียวหลายๆอย่างเลยเอาเวียงไปเลยนี่โอ้โห damage เบามากอะไรวะเป็นหนุ่มพลังจิต <laughs> ที่แบบว่ายกได้แต่ของยกคนไม่ได้อ่ะฮึบชาร์จอ่ะเวียงใส่นี่ เหมือนว่าเป็นพลังที่แบบว่าไม่ค่อยจะสมบุกสมบันเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยมาเราจะเรียก Overdrive มาสู้เงียบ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 เดี๋ยวก่อนประกอบร่างก่อนมาเลยเจ้าพวกเหล่าร้ายจะสู้ใช่ไหมมานี่ฟิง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 โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคฟันได้แล้วเมื่อกี้กดตั้งนานมันฟันไม่ได้เงียบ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 ต้องใช้ ultimate ก่อนนี่โอเคช้า slow โอ้โห ทำไม มาเร็วอย่างนี้เนี่ยอ๋อนี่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 พิวเร็วมากเร็วมากโอ๊ยทำไมพลังต่อยมันไม่โดนเลยแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ยจู่ๆก็ warp ไป อึบอึบนี่ตายตายตายเตะเตะนี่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 ตายตายตายเร็วๆสิโอ้โหเหลือตัวเดียวโอ้โหแล้วโอ้ โอ้ยอยากกระทืบอยากกระทืบนี่กระทืบคนล้มเหรอ สงสัยเป็นบาปกรรมเมื่อวานไปกระทืบคนล้ม นางแซบออกโรงมาเดี๋ยวเราจะแซบกันไกลๆตรงนี้แหละนี่จะได้ไม่เจ็บตัวนี่แซบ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 ตายเรียบร้อยโอเคเล่นหนังแซบก็สบายอย่างนี้แหละ ดูท่าที่นี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ Roblox เนี่ย น่าจะเป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมของต่างๆจากดินแดน Roblox มีตั้งแต่สุสานคิงสตุตคัมมุน นะชื่อมันประหลาดเหลือเกินเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Hippo of Doom อ๋อโอ้โหเหมือนมาริโอเลยโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์ยังเปิดอยู่นะโอเคมาซื้อตั๋วเข้าชมหน่อยครับอุ้ย เห็นเราไลฟ์มาแต่ไกลเลยอันนี้เป็นห้องศิลปะนะอันนี้เป็นห้องไอเนี่ยห้องเก็บไข่นี่เราตอนนี้เราก็อยู่กับฟอสซิลของไทแรนโนซอรัสนั่นเอง ดูแห้งยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโรมันผู้บุกรุกจัดการมันนี่แซบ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 โอ้โหดูเหมือนว่าเหล่าร้ายตัวนี้น่าจะเป็นเหล่าร้ายแบบว่าออกแนวจิตรกรหน่อย art อะไรเงี้ยดูใส่หมวกเบเล่นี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 ่พวกเราจะต่อยโดนมันไม่เนี่ยมันยิงระยะไกลขนาดนี้นี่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 แหละความสบายของนางแซบเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยพวกเราช่วยกันช่วยกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันจะไปฉันจะไปรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเปียบเปียบเปียบโดนช็อตจนตาย เราแอบแซบตรงนี้ดีกว่านี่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 โอ้โหฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างฉันขอมาตรวจดูหน่อยอ้าวนางแซบนางแซบนี่นาตายซะนี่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 เดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่าเรียบร้อย โอเคไอ้หนุ่มจิตมาโอ้โหชื่อไทยมากเราสามารถยกอะไรได้บ้าง ยกเก้าอี้ได้ไหม เรายกได้แต่กระถางนะเหวี่ยงทิ้งไปก่อนเราต้องชาร์จ ยิ่งเราชาร์จเนี่ยเราก็ยิ่งยกของได้เยอะขึ้น แล้วเราไปไหนต่อวะเนี่ย อ๋อเราต้องชาร์จไฟโอเคเหวี่ยงทิ้งก่อนปิ้ว มาชาร์จไฟเลย มาชาร์จไฟ ชาร์จไฟ 100% เต็มโอเคเปิดประตูตรงนี้อ๋อแล้วก็ไปเปิดประตูห้องเก็บไข่โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะเรียกใช้ไอ้หนุ่มจิตดีกว่าจึบจึบจึบเดี๋ยวยกของก่อนอึบโอ้มันยกได้น้อยจังเลยไม่เอาไม่เอาเราต้องรวบรวมแล้วก็ค่อยยกทีเดียวจึบนี่ เรายกทีละหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยที่โดนน่าจะตายโอเคมาเลย รู้สึกเหมือนมีพลังเวทมนต์นี่เพราะฉันใช้พลังจิต นี่อ่ะเวียงใส่แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงยกเดี๋ยวเราต้องค่อยๆรวมเราต้องรวมเราต้องสแต็กมารวมกันมาฮึบยืบน่าจะยกได้แค่ทีละ4อันนะเต็มที่แล้ว ถ้าโยนใส่จะโดนไหมเนี่ย นี่คือกระสุนกระถางต้นไม้เฮ้ยนั่นผู้บุกรุกนี่โอ้โห เลือดลดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่เอือกระถางฟาดเต็มหน้าฉันเลยเดี๋ยวรวบรวมใหม่ก่อนเฮ้ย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 อันใครนั่นใครนี่โอ้ย เล่นขี้โกงนี่นะเฮ้ยนี่โอ้โหเดี๋ยวเรายกไอ้นี้ได้ไหมเนี่ยแล้วก็ฟาดทีเดียวน่าจะตายจึบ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 ไม่ได้โอ้เวรกรรมทำไงดีเนี่ยนั้นยกคอมแล้วกันปึ๊บอ้าวยกตู้เอกสารเฉยเลยเดี๋ยว เวียงอื้อยิ่งถ้าเป็นของใหญ่ๆน่าจะแบบว่าน่าจะดีนี่ยกกระถางก่อนแล้วกันฟาดนี่อ้อยพวกเราติดอะไรเนี่ย ติดตู้โชว์ไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวชาร์จแล้วก็เดี๋ยวประตูนี้ประตูนี้ตรงนี้เฮ้ยนี่ เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้กระถาง4ถางแล้วก็ยกทีเดียวแล้วก็ โอ้ยยกได้ทีละกระถางนี่ไม่ค่อยตายเลยนะลองใช้ ultimate ดูจะเป็นยังไงฮึบนี่โอ้โหลอยตัวขึ้นนี่เองเฮ้ย นี่ นี่อ๋อเดี๋ยวเราทำอะไรเนี่ยนี่เตะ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 ต่อยกันลังกาดได้ มันบินได้โอ้โหอ้อยอ้อยอ้อยโอ้โห ทำไมมันแรงเยอะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวลอยอยู่ไม่ใช่เหรออ้าวหมดลอยแล้วเวรกรรมเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยชาร์จโอ้โห มาเต็มตัวเจอกระถางต้นไม้ไปได้เลยเฮ้ยนี่เปียง ไม่ตายครับ แกเล่นอะไรเนี่ยมายากลเหรอมากระถางสีถางดูซิว่าจะรอดไหมเฮ้ยนี่เอื้อ ยังรอดอยู่มานั้นเราต้องเรียกกัปตัน Roblox มาเอ้ยนี่มันโอเวอร์ได้ที่น่ะโอเคช่างมันจะเรียกอะไรก็สู้ได้อยู่เหมือนกันมาเงี้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฉันพุ่งมาด้วยความเร็วแสงแกไม่รู้ตัวหรอกนี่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 ตายโอ้โหฉันยังไม่ตั้งตัวเลยเมื่อกี้ มาเราไปดูที่ห้องเก็บไข่ดีกว่าอันนี้ก็เป็นไข่ที่น่าจะเป็นไข่ที่มาจาก ตอนเอกฮันนะโอเคมาชาร์จไฟต่อโอ้โห พิพิธภัณฑ์นี้จ่ายค่าไฟบ้างไหมเนี่ยโอ้โหต้องให้ฉันมาช่วยชาร์จนี่เงียบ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 เรียบร้อยเปิดประตูที่2มาสิชาร์จไฟปุ่มที่2จงเปิดโอ้โห ว้าว เลเซอร์เยอะมาก คิดว่ารอบต่อไปเราคงต้องใช้ไอ้หนุ่มจิตแน่ๆโอเคไป แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอนี่ยกกระถางคนนี้ก่อน เอาไว้แบบว่าเผื่อเจอศัตรูอะไรเนี่ยจะได้ฟาดหน้ามันเฮ้ยนี่มันห้องดวงดาวนี่น่าจะเป็นอ๋อ ฉันสงสัยเหลือเกินว่าฉันจะผ่านไปได้ยังไงกันเนี่ย น่าจะผ่านได้เพราะเราจะบินไปไงล่ะ โอเค เราจะบินไปยังไงวะเนี่ย โอ้เราจะผ่านไปยังไงอ่ะเดี๋ยว ฮึบฮึบโอเคถ้าเราเริ่มจากตรงนี้แล้วจะไปตรงนู้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวอ๋อ ข้างล่างก็มีทางไม่ใช่ พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากถ้าเกิดว่าเราบินไปจะถึงไหมอ่ะลองบินดูนี่ เหมือนแมกนิโต้เลยแค่ชุดก็คล้ายแล้วโอ้โห ข้ามสบายมาก ถึงจะเชื่องช้าแต่ก็ข้ามได้สบายมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง นั่นผู้บุกรุกนี่รุมมันและดูเหมือนว่าเทคโนโลยีต่างดาวจะถูกขโมยไปแล้ว ฉันสงสัยเหลือเกินว่ามีเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่ นี่จัดการมาเลยอย่าให้มันไปถึงตัวหัวหน้าได้รุมมันโอ้โห ฉันโดนกระถางฟาดปลิวเลยเฮ้ยยกสุสานได้ไหมเฮ้ยยกไม่ได้เดี๋ยว โอ้มาไม่ได้เรื่องเลยมาเรียกกัปตัน Roblox ก่อนนี่ต่อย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 เดี๋ยวทำไมกระถางมันยังลอยได้เนี่ย ที่นี่มีพลังงานหรือเปล่าได้ข่าวว่าที่นี่เต็มไปด้วยสุสานนะไม่แน่ฟาโรห์เขาอาจจะแบบว่าโมโหก็ได้นี่โอ้โหต่อยต่อยต่อยทีเดียวตายนี่ต่อยอื้อต่อยเตะต่อยเตะนี่โอ้โหเหยียบหัวกันติดสุสานเนี่ย โอเคดูเหมือนว่าฉันจะมีพลังจิตเนี่ยสงสัยจะเป็นพลังจิตที่ขังจากเมื่อกี้แน่นอน มา ไปต่อเลย มาเฮ้ยนั่นกัปตัน Roblox นี่จัดการเลยพวกนี่โอ้ เดี๋ยวใจเย็นพี่โอ้ลมอ่ะไหนกระทืบหัวมันอย่างนี้แหละนี่สบายสบายสบายนี่ต่อยเตะต่อยเตะนี่เตะเตะต่อยต่อยนี่โอ้ยเหยียบเด้งเลยฮึบอึบอึบนี่ต่อยต่อยเตะ นี่โอเค เฮ้ยจบสักทีมีอีกไหมเหนื่อยนะมารู้สึกว่าตรงนี้จะห้ามเข้าอ๋อไม่ได้ห้ามเข้ามันเข้าได้โอเคมา นี่มันเรียกว่าไงท้องฟ้าจำลองโอ้โห นี่คือระบบสุริยะจักรวาลเมื่อ100 ล้านปีก่อนนี่มีดวงดาวอยู่มากมายโอ้โห เอ๊ะ โอ้นี่มันระเบิด ในสุดแกก็มาเจอฉันแต่ว่ามันสายไปแล้วฉันไดนาโมผู้นี้จะระเบิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วก็นำอุปกรณ์เอเลี่ยนนี้กลับไป พวกแกไม่มีทางหยุดฉันได้หรอกลูกน้องจัดการมันต่อตามสูตรเลย ไหนว่าลูกน้องเรายังไม่เห็นมีเลย ลูกน้องอยู่ไหนวะไม่เห็นมีลูกน้องเลยโหแกไม่มีปัญญาเรียกลูกน้องใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันเสียงอะไรอ้อ โอ้ ระเบิดแอะแห่ฉันไม่มีลูกน้องหรอกโอ้ยฉันมีแต่ระเบิดลูกน้องมาแล้วโอ้โหขอโทษทีนะครับเจ้านายผมมาช้าไปหน่อยโอ้โหเดี๋ยวจะสู้ยังไงเนี่ยสงสัยต้องเรียกนางแซบก่อนแซบแซบรีบๆแซบเร็วๆสิอ้อ แซบช้าเหลือเกินเฮ้ยนี่แซบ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 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่แซบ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 เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ดูเหมือนว่าเราต้องใช้ใครสักคนพลังจิตไอ้หนุ่มจิตออกมาก่อน อย่าใจเย็นนี่นี่เวียงอ้าวไปไหนแล้วโอ้โห ดูเหมือนว่าเราต้องรอดวงดาวนี่ นี่นี่นี่โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเวรกรรมโอ้โหเป็นวิธีการจัดการบอสที่ง่ายมากเดี๋ยว ผมว่าเราต้องจัดการไอ้พวกลูกน้องนี้ให้ได้ก่อนจะทำยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเรียกอ๋อเดี๋ยวจะตายอ้าว ตายแล้ว เดี๋ยวฉันมาสู้ใหม่รอแป๊บนึงนี่แซบแซบแซบโอ้ แอบดักกันนี่นาโอ้โห นี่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 เราใช้ ultimate ก่อนนี่จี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 เบ่งจีเบ่งจีเบ่งต่อ นี่ช็อตกันหลายๆตัวเฮ้ยนี่ต่อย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 เอ้ยต่อยไม่ใช่ต่อยมันต่อยพลังแซบนี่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 โอเค ต่อไปน่าจะการง่ายขึ้นโอ้พูดติดอ่างแล้วนี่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 โอ้โหลูกน้องมันมาเรื่อยๆแล้วเราจะเอาดวงดาวที่ไหนไปสู้เนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ้าเราจับลูกน้องเหวี่ยงใส่มันได้ก็คงจะดีนี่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 อ๋อผมรู้แล้วเราต้องใช้นี่ รู้แล้ว ultimate อันนี้มันน่าจะมีประโยชน์ดีนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าพึ่งบิน กว่าจะบินไปถึงนี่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 อ้าว รู้สึกว่าจะใช้พลังจิตโดนไหมน่าจะโดนอยู่มั้ง โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นกัปตัน Roblox มาออกโรงนี่จะได้เคลียร์ทางเร็วๆนี่ต่อยต่อยต่อยแหมเมื่อกี้เล่นลม ระเบิดเต็มเบ้าหน้าเลยนี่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 แทรกมาตรงนี้แหละดูเหมือนจะไม่โดนนี่เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนี่นี่โอ้โหตายแล้วมาต่อไปเราจะใช้ไอ้หนุ่มพลังจิตมา สงสัยเราต้องโอ้เดี๋ยวยังไม่ตายหมดอีกเหรอจึบจึบจึบเดี๋ยวปาดวงดาวใส่มันก่อนเฮ้ยนี่ไปเลยเอ้ย แล้วเราจะสู้ยังไงอ่ะมีทั้งระเบิดมีทั้งไอ้นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นเฮ้ยเปลี่ยนไงแม่ต้องใช้ความพิ้ว นี่เอ้ยที่จริงเราใช้พลังแซบสู้ได้ไหมน่าจะลองดูนี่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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวขอคิดลูกน้องก่อนนี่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 เฮ้ยโอ้ย ระเบิดมาจากตรงไหนจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าดวงดาวจะหล่นมาไหมโอ้โหไม่เป็นไรดวงดาวมีอีกเยอะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 ต่อยโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหนีก่อนหนีก่อนฟื้นเลือดก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งตามมานะอ๋อพวกเราตามมันตามมันจะให้มันรอดไปได้เดี๋ยวโอเคนางแซบมานางแซบสู้ตายค่ะ เอาแซบติดไอ้นี่ริบบิ้น นี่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 อ๋อฉันติดริบบิ้นอ๋อใจเย็นสิอย่าดันอย่าดันอย่าดันนี่นี่นี่พวกแกติดนี่ใช้โอกาสตอนนี้แหละฆ่ามันเลย นี่นี่นี่แซบแซบได้ผลไหม น่าจะไม่ได้ผลนะน่าจะใช้ไอ้หนุ่มพลังจิตอย่างเดียวอ้าวเดี๋ยวทำไมยิงตัวหน้าโดนตัวหลังล่ะเอ้ยระเบิดมาอีกแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยเอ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 ้ย รู้สึกว่าคู่ต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยจะสู้ยากกว่าเดิมอีกเอ้ยไอ้หนุ่มพลังจิตมาอ่ะ มาได้แบบเดียวพลาดอีกแล้วแล้วเราจะบอกว่าเราต้องนี่เราต้องพกกระถางต้นไม้จากตรงนี้เรายกเก้าอี้ได้ใช่ไหมอ่ะยกเก้าอี้นี่ มาเลยทีนี้เราก็มีอุปกรณ์ในการต่อสู้แล้ว เฮ้ยนี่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 เฮ้ยอ่ะยกอีกโอ้ ริบบิ้นนี่ยกได้หมด อ่ะยกฟาดเรียบร้อยอ่ะยก ยกได้ทีละ4อย่างไม่เป็นไรว่าคงไม่มีใครมาจ้าเอเหมือนเดิมอีกแล้วนะเดี๋ยวริบบิ้นเข้าไม่ได้ริบบิ้นติด โอเคเข้าไม่ได้แล้วมาเวียงเลยนี่ไม่เป็นไรเลยมาเราก็เจอพลังลูกโลก เอ้ยไปเลยฮึบอ้อย เต็มหัวฉันเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็นโอ้ยระเบิดมันขัดขวางเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวยกเก้าอี้ก่อนฮึบยกเก้าอี้เดี๋ยวยกเก้าอี้เดี๋ยวยกเก้าอี้ก่อนฮึบมันยกเก้าอี้แต่ได้ริบบิ้นกับเสานี่อ่ะยกเก้าอี้ยกเก้าอี้นะรอบนี้ฮึบโอเค มาเอาไปเลยรับเก้าอี้ไปเลยนี่โอ้ยกระเด็นเดี๋ยวเราต้องดูด้วยว่าดวงดาวตกหรือเปล่าฮึบนี่เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่ะนั้นบินก่อนแล้วกันโอ้ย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 โอ้โหนี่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 ต่อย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 นี่นี่ต่อยนี่ต่อยกลางอากาศ แต่ก็โดนระเบิดอยู่ดีไปแล้วไปแล้ว โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเศษของในห้องนี้จะเยอะเหลือเกินฮึบเมื่อกี้เหมือนจะยกคนได้นี่โอเคตายเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ย นี่โอ้ ตอนยกของมันเดินไม่ได้อะถ้ามันขยับตัวได้ก็คงจะดีนี่โอ้ ชีวิตนี้สู้ยากเหลือเกินเฮ้ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้นี่ว่ะ เฮ้ยนั้นก็ยกของตรงนี้อ้าวไม่มีเดี๋ยวขอยกเก้าอี้ก่อน อุ้ยยกไฟได้ ยกไฟได้โอเคเสร็จโกแล้วงานนี้อ่ะนี่ฮึบนี่ฮึบนี่สบายเลยอย่างงี้ฮึบ นี่นี่เรียบร้อยมารีบไปหยิบดวงดาวก่อนที่มันจะทิ้งระเบิดมาอีก เฮ้ย เฮ้ยนี่โยนไปเลยเฮ้ยระวังระเบิด มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วโอ้ยลูกน้องทำมัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ยรีบๆจัดการมันเซ่ มาเดี๋ยวยกของก่อนจืบเอ้ยมันจะระเบิดตรงนี้โอ้โหมันระเบิดมาถึงตรงนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโยนใส่มันก่อนนี่โอ้ เอ้ยดาวตกอีกแล้วผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณสัก 2-3 ดวงเนี่ยน่าจะฆ่ามันได้ เฮ้ยตอนนี้เรามีลูกไฟเยอะตรงนี้โอ้โหลูกไฟเต็มเลย นี่ไม่รู้ลูกไฟหรือสะเก็ดดาวนะยกมาก่อนเฮ้ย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 โอ้โหดีนะที่ได้ยินเสียงระเบิดเราต้องรีบหนีนะนี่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 ฮึบยกเงียบ เฮ้ย ตายซะนี่นี่นี่อ้อ แหมเมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะโอ้ยทำไมฉันต้องเจอกับศัตรูที่ยากขนาดนี้แม้แต่ภารกิจแรกฉันก็ไม่ได้ทำฮึบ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 ดวงดาวอีกสักโอ้โหมีให้เลือกอยู่2ดวงอ่ะเวียงไปเลยนี่เวียงตบโอ้ยระเบิดลงนี่ตายซะฉันจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยฉันจะแพ้ไม่ได้อ้อ เอ้ยนี่ปากโอ้โหเกือบตาย ไม่นะโอ้ระเบิดระเบิดไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ระเบิดนะอ๋อถึงแม้แกจะจัดการฉันได้แต่ว่ามันก็สายไปแล้ว เทคโนโลยีเอเลี่ยนอันนี้ฉันได้เอาไปให้หัวหน้าเรียบร้อยแล้ว เดโมถึงแม้เจ้าจะผิดพลาดแต่เจ้าก็ทำได้ดีมาก มีทั้งทองยูเรเนียมและเทคโนโลยีอวกาศ แค่นี้ก็พร้อมแล้ว และเวลานี้ ติดตามตอนต่อไปโอ้โห ไม่ทันอีกแล้วอะไรกันโอ้โห ก็ดูมันปาระเบิดสิต้องเดินหนีหัวซุนหัวซุนเนี่ย นี่ปาใส่เลยอ้อยอย่าซ้ำฉันสิ โอ้ยสวัสดีนายระเบิดสวัสดีแมลงหวี่แมนไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยโอ้ยแย่จริงๆเลยโอ้โหภารกิจก็ล้มเหลวอีกโอ้ยแล้วเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากเหลือเกินทำไมจะไม่เจอคู่ต่อสู้ง่ายบ้างเนี่ยมาถึงก็ให้ฉันเล่นยากเลย นี่ ตอนนี้แผนการของพวกเราใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วพวกแกไม่มีทางหยุดได้หรอก โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นการต่อสู้ที่ยากเหลือเกินยากมากด้วยแล้วก็ตัวละครใหม่นี้ดูค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะผมว่าเอานางแซบไปสู้ยังจะดีสักกว่าเลยโอ้ยอย่าว่าฉันไม่มีประโยชน์สิฉันบินได้นะ มีดีแค่นี้แหละนะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็สัญญาละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ภารกิจหน้านะฟิว ฟิว